เรื่องราวการล้างแค้นและหักเหลี่ยมของผู้หญิง2คนนะครับระหว่างอิซาเบลครีเอทีฟสาวสุดฉลาดและก็คริสตินหัวหน้างานผู้ซึ่งทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์และความขัดแย้งของทั้งสองคนก็บานปลายขึ้นครับจนนำไปสู่การวางแผนฆาตกรรมที่แสนแยบยลสุดท้ายแล้วเรื่องราวความซับซ้อนซ่อนเงื่อนจะจบลงยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Passion พิศวาสรักลวงแค้น หนังได้เริ่มมาที่อิซาเบลนะครับ เธอทำงานอยู่ในบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่ง แล้วก็มีเจ้านายสาวที่ชื่อว่าคริสติน โดยในตอนนี้เนี่ยพวกเธอทั้งสองคนก็กำลังทำโปรเจกต์โฆษณาโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งคริสตินก็ได้เรียกให้อิซาเบลเนี่ยไปร่วมกันคิดงานที่บ้านของคริสตินนะครับ และในระหว่างที่พวกเธอทั้งสองกำลังนั่งคุยงานกันอย่างสนุกสนาน เดิร์กหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่ทำงานร่วมกับพวกเธอก็เข้ามาในห้อง และเขากับคริสตินก็เหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็เลยสร้างความอึดอัดให้กับอิซาเบล อิซาเบลนั้นก็เลยเลือกที่จะกลับบ้านของเธอก่อน แต่ว่าคริสตินเนี่ยก็เดินมาหา และก็กล่าวชมเชยในการทำงานของเธอในวันนี้ และก็ให้ผ้าพันคอของเธอกับอิซาเบลกลับไปด้วยครับ และในคืนนั้นหลังจากที่อิซาเบลกลับไปแล้ว คริสตินกับเดิร์กก็ได้โบ๊ะบ้ากัน แล้วพอตกดึกเนี่ยอยู่ๆอิซาเบลก็นึกไอเดียขึ้นมาได้ครับ เธอก็เลยโทรหาแดนนี่เลขาของเธอนะครับเพื่อจะทดลองไอเดียนี้ และพอถึงในตอนเช้าอิซาเบลกับแดนนี่ก็ได้ร่วมกันถ่ายวิดีโอโฆษณามือถือตามไอเดียของเธอนะครับ แล้วเธอเนี่ยก็นำวิดีโอไปเสนอให้กับคริสติน และคริสตินก็บอกกับอิซาเบลนะครับว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วคริสตินเนี่ยก็ให้อิซาเบลไปที่ลอนดอนนะครับเพื่อจะเสนอไอเดียนี้ให้กับผู้บริหาร โดยหลังจากนั้นเนี่ยอิซาเบลก็ได้บินไปที่ลอนดอน แล้วก็นำเสนองานต่อหน้าผู้บริหารนะครับ แล้วไอเดียของเธอก็สร้างความพึงพอใจอย่างมาก และการนำเสนองานในครั้งนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี หลังจากที่ประชุมงานเสร็จแล้วเนี่ยแดนนี่ก็ได้ชวนอิซาเบลไปดินเนอร์ฉลองนะครับ แต่ว่าอิซาเบลก็ได้ปฏิเสธไป โดยเธอก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเธอเหนื่อยมากพอแล้ว แต่ว่าพอตกกลางดึกเนี่ยแดนนี่ก็เจอกับอิซาเบลนั้นดินเนอร์อยู่กับเดิร์กครับที่ร้านอาหารกันแบบ2ต่อ2ทำให้แดนนี่เนี่ยรู้สึกเสียใจที่อิซาเบลนั้นโกหกเธอนะครับ แถมอิซาเบลกับเดิร์กนั้นก็มีอะไรกันด้วยในคืนนี้ โดยในระหว่างที่มีอะไรกันเนี่ยเดิร์กก็ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วย และหลังจากวันนั้นนะครับอิซาเบลก็ได้กลับมาที่บริษัท และผู้บริหารก็ได้วิดีโอคอลมาพูดคุยกับอิซาเบลพร้อมกับคริสตินนะครับ โดยผู้บริหารก็ได้กล่าวชมเชยไอเดียนี้เป็นอย่างมาก แต่ว่าคริสตินก็ดันพูดเอาหน้าครับ แล้วก็บอกผู้บริหารนะครับว่าเธอนั้นเป็นคนคิด ผู้บริหารนั้นก็เลยให้คริสตินเนี่ยย้ายมาทำงานที่สาขาใหญ่ในนิวยอร์กทำให้อิซาเบลเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับคริสตินครับที่ขโมยไอเดียของเธอไป แต่คริสตินก็ได้บอกกับอิซาเบลนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะขโมยไอเดีย แต่นี่มันคือธุรกิจแล้วก็การทำงานเป็นทีม เธอเห็นว่าอิซาเบลเป็นคนมีพรสวรรค์ และเธอก็เป็นคนดึงพรสวรรค์นั้นออกมาใช้ให้ถูกต้องทำให้อิซาเบลเนี่ยพูดอะไรไม่ออกเลยครับ และหลังจากประชุมวิดีโอคอลเสร็จแล้วนะครับ แดนนี่ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับอิซาเบลว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องที่คริสตินขโมยไอเดียของอิซาเบลไปแล้ว และเธอก็มองว่ามันแย่มาก แต่ว่าอิซาเบลนั้นก็แก้ตัวแทนคริสตินนะครับว่ามันเป็นผลประโยชน์แก่คนทั้งทีม ซึ่งแดนนี่เนี่ยก็ยังคงรู้สึกว่าคริสตินเป็นคนไม่ดีอยู่นะครับ แล้วเธอนั้นก็เดินออกจากห้องไป โดยระหว่างที่เดินออกมาเนี่ยก็เดินสวนกับคริสตินที่กำลังเข้ามาคุยกับอิซาเบลพอดี และคริสตินก็ได้มาชวนอิซาเบลให้ไปเดินดูแฟชั่นโชว์รองเท้าด้วยกันนะครับและคริสตินก็ได้ซื้อรองเท้าให้กับอิซาเบล1คู่ เพื่อจะให้อิซาเบลเนี่ยไปงานเลี้ยงกับเธอด้วย และเมื่อไปถึงงานเลี้ยงนะครับซึ่งก็เป็นงานเลี้ยงที่หรูหราอิซาเบลนั้นก็เลยทำตัวไม่ค่อยถูกครับคริสตินนั้นก็เลยแนะนำเธอนะครับว่าให้ลองไปคุยกับคนอื่นดู แต่เหมือนว่าอิซาเบลนั้นจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเธอนั้นก็เลยรู้สึกเสียหน้า และก็อยากจะกลับบ้านในทันที โดยหลังจากนั้นเนี่ยอิซาเบลก็เห็นนะครับว่าเดิร์กมาที่งานเลี้ยงนี้ด้วย เธอนั้นก็เลยกลับไปกับเขา เดิร์กเนี่ยได้พาอิซาเบลไปที่บ้านของเขานะครับแล้วทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์กัน อิซาเบลได้ถามกับเดิร์กนะครับถึงคริสตินว่าความสัมพันธ์ของเขาและเธอเป็นยังไงบ้าง โดยเดิร์กก็ได้บอกนะครับว่าคริสตินเนี่ยเป็นคนที่รักสนุกมาก และไม่ว่าเธอต้องการอะไรเขาจะต้องทำให้ และเดิร์กก็ให้อิซาเบลเปิดลิ้นชักดูนะครับ แล้วเธอก็พบว่ามีหน้ากากแล้วก็ของเล่น sex toy อยู่เต็มไปหมด อิซาเบลก็เลยเล่านะครับว่าคริสตินเนี่ยให้ผ้าพันคอกับเธอด้วย แต่เดิร์กนั้นก็บอกนะครับว่านั่นเป็นผ้าพันคอของเขาที่เขาให้กับคริสติน จากนั้นเช้าวันต่อมาครับก็ได้มีประชุมเกิดขึ้น เมื่อประชุมเสร็จแล้วคริสตินก็ได้พูดคุยกับอิซาเบล คริสตินเนี่ยได้พยายามปรับความเข้าใจกับอิซาเบลนะครับ แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยรักอิซาเบลมากทำเอาอิซาเบลเนี่ยอ้ำอึ้งไปเลยทีเดียวครับ ที่อยู่ๆเนี่ยคริสตินก็มาบอกรักเธอซะอย่างนั้น แล้วคริสตินก็เล่านะครับว่าเธอนั้นมีคู่แฝดชื่อว่าคาริซ่าซึ่งเป็นน้องสาวฝาแฝดของเธอที่มีความเก่งกว่าตัวเธออย่างมาก แต่มันก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้น้องสาวฝาแฝดของเธอต้องเสียชีวิต คริสตินเนี่ยได้เล่าออกมาด้วยความเสียใจครับพร้อมกับร้องไห้ โดยเธอเนี่ยก็ได้โทษนะครับว่าการตายของน้องสาวฝาแฝดมันเป็นเพราะเธอเอง อิซาเบลได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยบอกรักแล้วก็เข้าไปกอดคริสตินเอาไว้ เพื่อปลอบใจเธอนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยเดิร์กก็เข้ามา เพราะคริสตินได้เรียกให้เขาเข้ามานั่นเอง โดยความสัมพันธ์ของอิซาเบลกับเดิร์กเนี่ยก็เป็นความลับอยู่นะครับ พวกเขาเนี่ยก็เลยทำเหมือนไม่สนิทกัน จากนั้นเนี่ยคริสตินก็ขอคุยกับเดิร์กเป็นการส่วนตัว โดยคริสตินก็คุยกับเดิร์กนะครับเรื่องที่เขาเนี่ยยักยอกเงินบริษัท โดยเธอเนี่ยก็บอกนะครับว่าทางนิวยอร์กเนี่ยกำลังตรวจสอบ แล้วเธอก็ไม่สามารถปกป้องเดิร์กได้อีกต่อไปแล้ว เดิร์กได้พยายามขอร้องให้คริสตินช่วยนะครับ แต่คริสตินก็ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเขา แล้วเธอเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าอิซาเบลกับเดิร์กนั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน จากนั้นเนี่ยแดนนี่ก็ได้เสนอให้อิซาเบลอัพโหลดวิดีโอโฆษณาลงอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าอิซาเบลนั้นก็ใจลอยเพราะคิดถึงเรื่องเดิร์ก เธอได้ส่งข้อความไปหาเดิร์กนะครับเพื่อต้องการจะคุยกับเขา แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ตอบ อิซาเบลนั้นก็เลยรีบวิ่งไปหาเดิร์กครับเพื่อที่จะคุยกับเขาซึ่งหน้า แต่เดิร์กนั้นก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีปัญหาอยู่ ไม่อยากจะคุยกับอิซาเบลในตอนนี้ และก็บอกให้อิซาเบลเนี่ยเลิกติดต่อกับเขาซะ และหลังจากนั้นเนี่ยอิซาเบลก็ตัดสินใจอัพโหลดวิดีโอตามที่แดนนี่ได้เสนอครับ พอกลางคืนเนี่ยผู้บริหารก็ได้โทรมาหาอิซาเบล เรื่องที่เธอเนี่ยอัพโหลดวิดีโอนั้น ตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่าจะโดนด่าครับ แต่กลายเป็นว่าผู้บริหารเนี่ยชอบมากที่เธอได้ทำแบบนี้ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมีคนเข้ามาดูวิดีโอมากกว่า 10 ล้านวิว ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น และในเช้าวันต่อมานะครับผู้บริหารก็เลยนัดประชุมกัน และก็ได้กล่าวชื่นชมอิซาเบลเป็นอย่างมากทำให้ตอนนี้เนี่ยผู้บริหารเลือกจะให้อิซาเบลมาทำงานที่นิวยอร์กแทนที่จะเป็นคริสตินแล้วนะครับซึ่งมันก็ทำให้คริสตินเนี่ยไม่พอใจอิซาเบลเป็นอย่างมาก อิซาเบลก็เลยบอกนะครับว่านี่ไม่ใช่การหักหลัง แต่มันเป็นธุรกิจ ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่คริสตินเนี่ยเคยพูดกับเธอ เมื่อตอนที่คริสตินเนี่ยขโมยไอเดียของเธอไปนั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับอิซาเบลก็รับโทรศัพท์จากเดิร์กซึ่งเดิร์กเนี่ยก็บอกอิซาเบลนะครับว่าคริสตินได้บีบบังคับเขาให้เลิกกับอิซาเบล อิซาเบลก็เลยบอกนะครับว่าคริสตินมีอดีตเกี่ยวกับน้องสาวฝาแฝดที่น่าเศร้า ก็เลยทำตัวแบบนี้ แต่เดิร์กก็ได้บอกกลับมานะครับว่าคริสตินเนี่ยไม่ได้มีน้องสาวฝาแฝดเรื่องที่เธอเล่าเนี่ยเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น เพื่อจะเรียกร้องความสงสาร แล้วเดิร์กเนี่ยก็ขอนัดเจอกับอิซาเบลในคืนนี้ครับ โดยที่เขาจะมารับเธอที่ออฟฟิศ และพอในตอนกลางคืนขณะที่อิซาเบลกำลังนั่งรอเดิร์กอยู่นะครับ เดิร์กเนี่ยก็ได้วิดีโอคอลมาหา แต่ว่าคนที่คุยเนี่ยกลับไม่ใช่เดิร์กซะอย่างนั้น แต่กลับกลายเป็นคริสตินครับ ซึ่งกลายเป็นว่าแผนทั้งหมดก็คือแผนของคริสติน แล้วตอนนี้เนี่ยคริสตินก็อยู่กับเดิร์ก แถมเธอก็ยังให้อิซาเบลดูวิดีโอ ที่เดิร์กได้แอบถ่ายตอนมีอะไรกับอิซาเบลด้วย อิซาเบลได้รู้แบบนั้นก็ถึงกับช็อกครับ เธอเนี่ยแทบจะเสียสติ ก็เลยขับรถไปชนในลานจอดจนรถเนี่ยเสีย แล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจนอนในรถมันซะเลย และพอเช้าวันต่อมาครับแดนนี่ก็มาเจอกับอิซาเบลที่รถ แดนนี่ก็ได้บอกกับอิซาเบลนะครับว่าเธอได้รู้ข่าวที่เดิร์กยักยอกเงินของบริษัทแล้ว และแดนนี่เนี่ยก็เลยมาเตือนให้อิซาเบลเนี่ยเลิกยุ่งกับเดิร์กซะ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับมันก็มีงานเลี้ยงของบริษัทเกิดขึ้น ซึ่งอิซาเบลนั้นก็ยังคงมีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยดีครับ แล้วคริสตินก็ได้ทำเซอร์ไพรส์โดยการที่เธอเนี่ยเอาไฟล์วิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่เธอถ่ายเห็นอิซาเบลสติหลุดแล้วก็ขับรถชน คริสตินเนี่ยต้องการจะทำให้อิซาเบลขายหน้าต่อทุกคนครับ แล้วเธอก็ทำสำเร็จ อิซาเบลเนี่ยก็ทำได้แค่หัวเราะดังๆออกมานะครับเพื่อลบความรู้สึกข้างในเท่านั้น จนในวันหนึ่งคริสตินก็ได้เรียกอิซาเบลเข้าไปพบนะครับ และคริสตินก็ได้อ่านจดหมายฉบับหนึ่งให้กับอิซาเบลฟัง โดยจดหมายนั้นก็ถูกส่งมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของอิซาเบล เนื้อหาจดหมายก็เป็นข้อความที่โกรธแค้นคริสตินครับ และก็บอกด้วยว่าจะตามแก้แค้นคริสตินที่ทำให้เธอเนี่ยขายหน้า ซึ่งแท้จริงแล้วจดหมายฉบับนี้อิซาเบลไม่ได้เป็นคนเขียน แต่คริสตินนั่นแหละครับเป็นคนที่แอบเข้าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของอิซาเบล แล้วก็เขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมา โดยอิซาเบลเนี่ยก็ยืนยันด้วยนะครับว่าเธอไม่ได้เขียนจดหมายฉบับนี้ คริสตินเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้ และก็ชวนอิซาเบลมางานปาร์ตี้ของเธอที่กำลังจะจัดขึ้นในวันเสาร์ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยอิซาเบลก็ได้ไปขอไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินของเดิร์กจากแดนนี่ เมื่อแดนนี่เอาเอกสารมาให้เธอนะครับ อิซาเบลเนี่ยก็ขอให้แดนนี่เนี่ยจองตั๋วไปดูบัลเล่ให้เธอด้วยในวันเสาร์ และในตอนนี้เนี่ยอิซาเบลก็เครียดมาก เธอนั้นก็เลยต้องพึ่งยานอนหลับเป็นจำนวนมากครับเพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นหลับ และหลังจากนั้นเนี่ยคริสตินก็ได้เข้ามาคุยกับอิซาเบล โดยเธอก็ได้เห็นว่าอิซาเบลเนี่ยใส่ผ้าพันคอที่เธอได้ให้ คริสตินก็เลยพูดขำๆไปนะครับว่าจะจูบปากเพื่อจะคืนดีกันก็ได้นะ แล้วอิซาเบลเนี่ยก็ได้จูบปากคริสตินเข้าจริงๆครับ แล้วแดนนี่เนี่ยก็เข้ามาเห็นก็เลยโกรธอิซาเบลนะครับที่จูบกับคริสติน ซึ่งต่อมาเนี่ยคริสตินก็ได้เข้ามาคุยกับแดนนี่ โดยคริสตินก็พยายามที่จะปั่นหัวแดนนี่นะครับให้คิดว่าอิซาเบลเนี่ยเกลียดเธอ และก็ยังบอกให้แดนนี่เนี่ยลาออกไปด้วย แต่แดนนี่เนี่ยก็ไม่ยอมลาออกครับ คริสตินนั้นก็เลยทำเป็นว่าแดนนี่เนี่ยกำลังจะลวนลามเธอ และเธอเนี่ยก็ตั้งใจที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่น เพื่อจะเป็นการขู่ให้แดนนี่ลาออก ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ถึงวันเสาร์อิซาเบลเนี่ยได้ไปดูบัลเล่นะครับ ส่วนคริสตินเนี่ยก็จัดปาร์ตี้ที่บ้าน เมื่อปาร์ตี้จบลงเดิร์กที่เมามากเนี่ยก็ไปหาคริสติน แต่ว่าคริสตินเนี่ยก็ไล่ให้เขาออกไปนะครับ และเมื่อคริสตินเดินกลับมาที่หน้าบ้าน เธอนั้นก็ได้เห็นโน้ตที่ได้เขียนบอกนะครับว่าให้เธอเนี่ยไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปที่เตียง ซึ่งคริสตินเนี่ยก็คิดนะครับว่าเป็นโน้ตจากเดิร์ก เธอนั้นก็เลยขึ้นไปอาบน้ำครับเพื่อจะรอมีอะไรกับเดิร์ก แต่สุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคริสตินถูกฆ่าตายในคืนนั้น แล้วต่อมาเนี่ยก็ได้มีตำรวจมาหาอิซาเบลที่บ้าน แล้วเธอก็ตื่นมาด้วยสภาพที่มึนงงจากยานอนหลับครับ แล้วจากนั้นเนี่ยอิซาเบลก็ถูกพาตัวมาสอบปากคำอัยการเนี่ยก็พยายามจะให้เธอยอมรับสารภาพว่าเธอเป็นคนฆ่าคริสตินนะครับ เพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันก็บ่งชี้ว่าเป็นตัวเธอ ทั้งผ้าที่ถูกฉีกขาดที่พบจากศพของคริสติน ซึ่งลักษณะเนื้อผ้าเนี่ยมันก็เหมือนกับผ้าพันคอที่คริสตินได้ให้กับอิซาเบลเอาไว้ และก็ยังมีจดหมายที่เขียนถึงความเคียดแค้นต่อคริสตินอีกด้วย แต่อิซาเบลในสภาพที่กำลังมึนยานอนหลับ และถูกแรงกดดันจากอัยการหนักมาก เธอก็เลยยอมรับไปอย่างง่ายๆนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนฆ่าคริสตินซะอย่างนั้นทำให้เธอเนี่ยถูกจับเข้าคุกไปในทันที และจากนั้นเนี่ยเมื่อเธอได้สติกลับมานะครับ เธอก็ได้ขอคุยกับทนาย เพื่อจะแก้ต่างว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่าคริสติน โดยหลังจากนั้นเธอกับทนายก็ได้คุยกับอัยการนะครับ แล้วอิซาเบลเนี่ยก็บอกนะครับว่าจดหมายนั้นเธอไม่ได้เป็นคนเขียน เพราะในวันที่ในจดหมายเป็นวันก่อนหน้าที่คริสตินจะเปิดวิดีโอของเธอ ให้คนในบริษัทดู และในวันที่คริสตินถูกฆ่า เธอเนี่ยก็ไปดูบัลเล่อยู่ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็พบว่ามีพยานยืนยันตัวเธอได้จริง ๆ ทั้งพนักงานที่โรงละคร และก็แดนนี่ที่เป็นคนจองตั๋วให้กับเธอด้วย ส่วนเรื่องผ้าพันคอนั้นอิซาเบลก็ยืนยันว่าของเธอเนี่ยอยู่ที่บ้านไม่ได้ถูกฉีกขาด ทนายนั้นก็เลยขออนุญาตให้เธอเนี่ยไปค้นบ้านพร้อมกับตำรวจนะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยก็หาผ้าพันคอไม่เจอซะอย่างนั้น แถมตำรวจเนี่ยก็ยังเจอเอกสารการยักยอกเงินของเดิร์กที่อิซาเบลได้ซ่อนเอาไว้ด้วย มันเลยทำให้ตอนนี้อิซาเบลก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ดีนะครับ อิซาเบลนั้นก็เลยไปขอร้องให้แดนนี่ตามหาผ้าพันคอของเธอให้เจอ เพราะมันจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ทำให้เธอเนี่ยรอดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้ แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยแดนนี่ก็เจอผ้าพันคอครับ โดยแม่บ้านของอิซาเบลเนี่ยได้นำผ้าพันคอไปซักพอดี มันก็เลยทำให้หาไม่เจอในตอนนั้น อิซาเบลเนี่ยก็ได้ออกมาจากคุกแล้วก็พ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยทำให้ความซวยเนี่ยตกไปที่เดิร์กแล้วครับ เพราะว่าแดนนี่ให้การกับตำรวจนะครับว่าให้ไปสืบที่เดิร์ก เมื่อตำรวจไปสืบเนี่ยก็พบนะครับว่าเขานั้นมีผ้าพันคอที่เปื้อนเลือดอยู่ ตำรวจเนี่ยก็เลยจับตัวเดิร์กไปครับ และหลังจากนั้นเนี่ยอิซาเบลกับแดนนี่ก็มาคุยงานกันที่บ้าน โดยในระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่แดนนี่เนี่ยก็เข้าไปจูบอิซาเบลครับ เพราะแดนนี่เนี่ยแอบชอบอิซาเบลมาตั้งนานแล้ว และก็คิดนะครับว่าการที่เธอได้ช่วยเหลืออิซาเบล มันจะทำให้อิซาเบลเนี่ยหันมารักเธอบ้าง แต่ดูเหมือนว่าอิซาเบลจะไม่ได้คิดแบบนั้นกับแดนนี่นะครับ แดนนี่เนี่ยก็เลยเล่าความจริงให้กับอิซาเบลฟังนะครับว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมด โดยแท้จริงแล้วคนที่ฆ่าคริสตินก็คืออิซาเบลนั่นแหละครับ โดยเริ่มจากที่แดนนี่สงสัยยาที่อิซาเบลกิน แล้วในวันหนึ่งอิซาเบลก็ได้ทำยาหกใส่แก้วชาของเธอ แล้วแดนนี่เนี่ยก็เลยรู้นะครับว่ามันเป็นแค่น้ำตาลไม่ใช่ยา ซึ่งหลังจากนั้นแดนนี่ก็เลยคอยตามอิซาเบลไปตลอดครับแล้วเธอเนี่ยก็เห็นว่าอิซาเบลได้ซื้อผ้าพันคอที่เหมือนกับของที่คริสตินให้มาและในวันที่ไปดูบัลเล่อิซาเบลก็ได้เข้าไปดูบัลเล่จริงครับแต่ว่าเธอได้ออกมาก่อนที่ละครจะจบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอิซาเบลก็มาที่บ้านของคริสตินและก็เป็นคนเขียนโน้ตนั้นเพื่อรอจังหวะที่จะฆ่าคริสตินนะครับแล้วอิซาเบลก็ได้ฆ่าคริสตินสำเร็จซึ่งในคืนนั้นเนี่ยหลังจากที่คริสตินไล่เดิร์กไปแล้วเขานั้นก็เมามากครับจนขับรถชนข้างทางเขาได้ลงมาที่หน้าบ้านของคริสตินเพื่อจะขอเข้าไปในบ้านนะครับและเมื่ออิซาเบลฆ่าคริสตินเสร็จแล้วเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงของเดิร์กก็เลยคิดจะใส่ร้ายเดิร์กนะครับว่าเป็นคนทำเธอนั้นก็เลยเอาผ้าพันคอเปื้อนเลือดไปไว้ในรถของเดิร์กครับและอิซาเบลเนี่ยก็แกล้งทำเป็นยอมรับสารภาพกับตำรวจในตอนแรกจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถโยนความผิดให้กับเดิร์กได้สำเร็จซึ่งแดนนี่นั้นก็เป็นคนที่รู้เรื่องทุกอย่างและก็ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ในโทรศัพท์ด้วยแดนนี่ได้บอกกับอิซาเบลนะครับให้มาเป็นคนรักของเธอไม่อย่างนั้นเธอจะส่งวิดีโอให้กับตำรวจอิซาเบลนั้นก็เลยต้องยอมทำตามไปก่อนครับแบบที่เธอไม่เต็มใจเพื่อจะปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับจนมาถึงวันที่ฝังศพของคริสตินอิซาเบลกับแดนนี่ก็ได้ไปร่วมงานนี้ด้วยครับแต่ว่าทั้งสองคนก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะที่คล้ายกับคริสตินพวกเธอเนี่ยก็เลยคิดนะครับว่าเรื่องน้องสาวฝาแฝดของคริสตินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหกของคริสตินก็ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสารวัตรที่จับตัวอิซาเบลก็พยายามจะมาขอโทษเธอนะครับเพราะเขาเนี่ยรู้สึกผิดที่จับตัวผิดคนแต่เมื่อมาถึงหน้าบ้านของอิซาเบลเนี่ยเธอก็ไม่ยอมเปิดประตูให้กับเขาครับซึ่งในคืนนั้นเนี่ยอิซาเบลก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เธอนั้นก็เลยตื่นขึ้นมาแต่เสียงโทรศัพท์นั้นก็ไม่ได้มาจากโทรศัพท์ของเธอหรือว่าแดนนี่นะครับเธอนั้นก็เลยเดินตามหาเสียงไปเรื่อยๆแล้วเธอเนี่ยก็พบนะครับว่ามันดังมาจากเครื่องที่แดนนี่เก็บวิดีโอหลักฐานที่เธอเป็นคนฆ่าคริสตินเอาไว้แล้วแดนนี่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาพอดีและก็เห็นอิซาเบลกำลังถือโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่เธอนั้นก็เลยรีบเข้าไปแย่งครับแล้วมันก็เกิดการต่อสู้กันจนสุดท้ายเนี่ยอิซาเบลก็ได้บีบคอแดนนี่จนตายแต่ว่าก่อนที่แดนนี่จะหมดลมหายใจนะครับเท้าของเธอก็ดันไปกดที่ปุ่มส่งวิดีโอให้กับสารวัตรตำรวจพอดิบพอดีซึ่งเมื่ออิซาเบลฆ่าแดนนี่เสร็จแล้วเธอก็ได้ยินเสียงออดครับเธอก็เลยเดินออกไปดูแต่กลับไม่พบใครเลยสักคนเห็นแค่ช่อดอกไม้ที่สารวัตรเอามาวางไว้ให้เธอนั้นก็เลยก้มไปหยิบขึ้นมาครับแล้วอยู่ๆข้างหลังของเธอก็เป็นน้องสาวฝาแฝดของคริสตินที่ถือผ้าพันคอเปื้อนเลือดมาแล้วก็ได้ใช้ผ้าพันคอเปื้อนเลือดรัดคออิซาเบลครับแล้วอิซาเบลก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันโดยมีศพของแดนนี่ที่นอนอยู่ข้างเตียงแล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้แบบงงๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ยังมีปริศนาทิ้งท้ายไว้ให้เราหาคำตอบอีกเยอะเลยนะครับตั้งแต่เรื่องของน้องสาวคริสตินว่าสรุปแล้วเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่าแล้วเหตุการณ์ตอนสุดท้ายที่อิซาเบลเนี่ยโดนผ้าพันคอรัดมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นสิ่งที่อิซาเบลเนี่ยหลอนขึ้นมาเองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองแชร์กันมาในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละ1ดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ